วันนี้เราจะเอาทุนจบที่เท่าไหร่ดีนะคะ ขอแค่ขึ้น 5,000 ก็พอแล้ว 5,000 อัพ ถือว่า เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะพี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องยูกะกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอยู่กันในเกม Wild Coaster หรือว่ารถไฟเหาะนั่นเองนะคะโอ้ยเกมรถไฟเหาะเราไม่ได้มานานกันแล้วนะคะพี่ๆไปวันนี้น้องพกทุนมา 99 บาทนะคะ มันเหลือเป็นเศษในบัญชีอะ ถามว่ามีเท่าไหร่มี 199 บาทก็เลยเอา 99 บาทมาเล่นนั่นเองนะคะพี่ๆโอ้โห ไปขออนุญาตเปิดเป็น2กันเหมือนเดิมนะคะพี่ๆ มาตาแรก ล็อกไว้แบบนี้สวยๆตึงๆกันไปเลยค่ะแก้วน้ำ scatter ว่าไงมีโรงไหมเอ่ยก็ย้ำไว้ทุกคลิปนะคะพี่ๆทำเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ ดูน้องไปก่อนละกันนะคะพี่ๆใครที่ยังไม่มีงบนะคะ super mega 104 บาทแบบนี้ตึงๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ ไปคราวนี้เปิดเทอร์โบเพื่อความเร้าใจนะคะพี่ๆวายมา3ปึ๊บ2 1เรียบร้อยโอ้โห สุดจริงไรจริงนะคะเกมนี้เขาบอกว่าช่วงนี้มาแรงอยู่นะคะพี่ๆเยื้องๆกันกับสาวถ้ำเลยนะคะพี่ๆโอ้โห ของจริงนะคะ สุดยอด combo กันเข้าไปโอ้โหแต่น้องอยากได้วายอะไรอย่างงี้ มาแล้ววายตามคำขอนะคะพี่ๆโอ้โหสวยคูณน้อยไปหน่อยค่ะพี่โอ้โห ถ้าคูณ5ขึ้นไปนี่มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ combo เมื่อกี้ ไปกันต่อเลยนะคะ ให้มันได้อย่างนี้สิมาเอมาสวย โอเคดอกนี้ก็ ก้อนโตไปอีก60นะคะพี่ๆไปตอนนี้ทุนเรามา500แล้วนะคะเราก็จะขยับ bet เป็น bet 5แล้วกันเนาะ วายมา ได้ใช้หน่อยมา combo มาอีกสวยๆเข้าจังหวะนี้ combo เข้าไป เอาเข้าไปอีกโอ้ย combo ดีจัดจัด scatter ทำเหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้านะคะพี่ๆแหมไอเราก็น้อยใจเป็นเหมือนกันนะคะเนี่ย แก้วมา แก้วแพงอยู่โอ้โหสวยดิคะดอกนี้ มาสวยจัดหวานเจี๊ยบหวานใจ ของแท้แท้หวา <laughs> ไป bet 10กันต่อเลยนะคะพี่ๆ มาอย่างต่อเนื่อง โอ้โห โอ้โห ดอกนี้764 บาท โอ้โห มันคือแบบ เมื่อกี้มันเร็วไปหมดเลยอะมองไม่ทันเลยนะคะพี่ๆ มา A มาสวยค่ะดอกนี้ A มา A มา super mega ไปอีก506 บาทค่ะพี่ๆ ไปกันต่อยาวๆเลยนะคะ วันนี้เราจะเอาทุนจบที่เท่าไหร่ดีนะคะ ขอแค่ขึ้น 5,000 ก็พอแล้ว 5,000 up ถือว่า เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะพี่ๆไปมันไม่เล้าใจนะ ขออนุญาต bet 30กันเลยละกันนะคะพี่ๆวายยาวมาแบบนี้ สวยดีคะ ขอ combo ถึงหน่อย โอ้โหเมื่อกี้เนอร์กันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆ ดอกนี้แหละ super mega 1,824 บาท ไปกันต่อเลยค่ะพี่ ตอนนี้เราใกล้ถึงฝันแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 4,300 แล้วนั่นเอง มา combo อีกค่ะ โอ้โห ดอกนี้สวย โอ้โหวายล็อกแบบเมื่อกี้แบบ คือดีไปหมด ดอกนี้ 1,617 บาท โอ้ย เกินไปไหม น้องขอ bet ร้อยสัก2 ที หนึ่ง เอ้า เฮ้ย โบบาเกินหนึ่งปุ๊บ เข้าเลยเหรอหรือไง ไม่เป็นไรนะคะพี่ๆ มาเลย ขอแบบดีๆ วายมาแบบนี้สวยๆ ไปเลย โอ้โห combo แบบไม่น่าเชื่อ ดอกเดียว 3,100 เฮ้ย เกินไปไหม โอ้ยเพอิญกดเข้า โอ้โห ดวงดีจะจัด ขออนุญาตก่อนนะคะพี่ๆ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะ เฮ้ย จะให้แค่3,000เท่านั้นเองเหรอ วายมาล็อกแบบนี้ โอ้โห ขอล็อกตัวที่2ด้วยได้ไหมคะพี่ โอ้โห สวย ล็อกตัวที่2แบบนี้สวยกันไปเลย โอ้ย โอ้โห ดอกนี้ก้อนโต 2,250 โอเค เงินรางวัลรวม 5,385 บาท โอ้โห ถือว่าเยอะมาก โอ้โห ตานี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้น้องยูกะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บ๊ายบาย